วันนี้เราทำอะไร วันนี้เราเทคาน ต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานเทถึงนี่นะครับ เทถึงนี่ เทได้ประมาณยี่สิบช่อง สิบห้าช่อง วันนี้เราก็ต่อ เทต่อมาเรื่อยๆ ท่ามกลาง แสงแดดที่ร้อนระอุ นะครับ เทแบบก็หมดปูนไป แปดกระสอบครับ แปดกระสอบ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ก่ออิฐ ก่ออิฐช่องละยี่สิบห้าก้อนมั้ง ความกว้างของไอตัวอันนี้ก็ ช่องละเมตรห้าสิบ บางช่องก็สองเมตรแล้วแต่แล้วแต่คนเก่าเขา ฝังไว้เนาะ เราก็จะได้ใส่แบบ ตามต้นตามต้นฉบับเขาไป นะครับ ตรงนี้เราเสริมเสริม เสริมมานี่นะเพราะดินมันทรุด เราเสริมท่อ เสริมท่อ นะครับ แนวยาวเลย เหลือเหล็กไว้รัด เผื่อมี เผื่อมีต่อไปฝั่งนู้น นะครับ แต่ยังไงเราคือเราทำแต่เจ้าของบ้านต้องการให้กันเนาะ ก่ออิฐขึ้นมาประมาณ สี่ห้าก้อน จะได้กันเป็ดกันไก่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาได้ หรือไม่ก็วัว แล้วข้างบนนี้ก็จะมีลวดหนามสองเส้นเนาะ ข้างบนลวดหนามสองเส้นนะครับ ก็ทำไปครับ อันไหนที่ได้ตังค์ ทำไป กันน้ำด้วยแหละน้ำ ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะสูงกว่ามันก็จะไหลมาฝั่งนี้ใช่ไหม ต่างคนต่างไหลมามันก็เลยเซาะดินลงพังลงไปเนี่ย นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนนะ ผมก็ยังสู้ๆเลย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ